ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่กองสวัสดิการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะ
ทำซองได้ไหม
แล้วไง
อันนี้เป็นคลิปแรกของช่องกสกนะครับ
นี่ยอดนี้นะครับ
เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
26,055
คนนี้คือนายวิรัตอัธเมธีนะครับผม
อืม
เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะเก็บเอาไว้ในช่องเลย
บ้าแล้ว
อันนี้กดเปิดช่องไว้ให้แล้ว ลงทะเบียนแอป YouTube แล้ว
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
นี่ข้างหลังนี้น้องใหม่ ตอนนี้ยังเป็นน้องใหม่อยู่ ถ้าคนที่ดูคลิปนี้น้องนี่อาจจะแก่แล้วก็ได้ <laughs> หรือคนทางตรงนี้อาจจะเกษียณแล้วก็ได้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศการทำงานนี่น่าจะ ปี 2020 ตึกใหม่อาคาร 50 กำลังนั่งเคร่งเครียดอยู่ตอนนี้เป็นพี่เอกเป็นหัวหน้าอยู่ ถ้าใครที่ดูคลิปตอนนี้ก็น่าจะเป็นตำแหน่งอื่นแล้วนะ
ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ใครได้ดูคลิปหลังจากนี้แล้วก็แสดงว่าเขาได้จากไปแล้ว
<laughs> ใครที่ดูคลิปนี้อ่ะจะได้จากไปแล้ว ยังอยู่ยังอยู่ นี่คุณจิราพรนะครับผม <laughs> นี่ฮะ สู้ๆนะฮะบรรยากาศการทำงานก็จะสนุกแบบนี้เลยนะฮะ สั้นๆพอคลิปแรก